พี่ครับเหลืออีกประมาณไม่ถึง7วันนะครับผมวันนี้20กว่าๆและกลางๆแล้วนะครับผมไม่ถึง7 วันเนี่ยนะครับจะสิ้นไตรมาสสิ้นเดือนเดือนอะไรมกราคมกุมภาพันธ์มีนานะสิ้นเดือนมีนาด้วยนะครับ
อืม
ถ้าเรามีทีมงานเราอยากจะแนะนำอะไรทีมงานบ้างครับโค้งสุดท้ายแล้วพี่
โอเค จริงๆแล้วอะเราก็ต้องให้เหลือ8วันนะคะเหลืออีก8วันเต็มๆเนี่ยแบบ เราใช้ชีวิตแบบท้าทายไงโดยหลักการแล้วว่าไม่ว่าใหม่หรือเก่าเนาะเราก็จะต้องเตรียมรายชื่อที่เราคาดที่เราเตรียมรายชื่อก่อนแล้วเราก็คัดรายชื่อมาว่าโอเค8วันเนี้ยเราอะทำงานเนี่ยให้เวลากับงานเนี้ยกี่ชั่วโมงต่อวันเราก็ ดีไซน์เอาไว้แล้วก็เตรียมนัดหมาย เนาะอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งใน8วันเนี่ยเราจะต้องเจอคนอย่างน้อยก็คือ15คนตั้งเป้าไว้ว่าวันหนึ่งอ่ะ2คนให้ได้อาจจะไม่ได้พบแต่เป็น
ทุกคนปากโหหมดเลยโอ้
<laughs> ไม่ยากเพราะว่าอะไรรู้เปล่าจริงๆแล้วถ้าเรามองว่าการพบคนยากก็แปลว่าเราไม่ได้ทำงานไงเราบอกว่างานนี้มันก็มีโอกาสให้เราอะแต่เราไม่ได้สร้างโอกาสก็แปลว่าเราไม่ได้ทำงานเราก็แค่ไม่ได้ทำงานไงแต่วันเนี้ยเราก็
เหรอ ครับ ไม่ยากเลย15คนนะไม่ยากเลย
15คนคือ15คนน่ะเราคัดเลือกใช่เปล่าคัดเสร็จแล้วเราโทรหาหรือว่าเราอะแชตหาเขาแต่เขาจะรับเราอะเราอาจจะ
ครับพี่ อ่า อ๋อทักทายเนอะนะครับผม
15 คนที่อาจจะเหลือแค่กี่4-5คนก็ได้แต่คุณน่ะต้องมีการทักหรือว่าคุณต้องมีเป้าว่าวันหนึ่งเนี่ย2คนเป็นอย่างน้อยที่คุณจะต้องทักหาเขาไงอา
ครับ อ่า อ่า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 โอเค
ถ้าเราไม่มีเป้ามันไม่ได้นะเออจริงๆ
ครับผมอ่ะมีอ่ะส้มโอครับผม
8 วัน
อะไรนะ
หนูแต่7 วันอันตรายเนาะตอนนี้เรา8 วันอันตรายกัน
7 วันอันตราย8วันอันตราย8วันตายแน่ฮ่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วอย่างของหนูอ่ะหนูก็แค่จะบอกจะถามว่าจริงๆแล้วอะค่ะเป้าหมายของเราแต่ละคนน่ะ ตอนเนี้ยเราต้องการอะไรแล้วเราเหลือ
อ่าฮะ
อืม
เท่าไหร่เพราะว่าแต่ละคนน่ะเป้าเขาไม่เท่ากันน่ะ
อ่าฮะ
ใช่
อ่า
หนูก็จะโฟกัสลงไปเป็นคนๆเลยว่าตอนเนี้ยคุณถึงหรือยัง
อ่า
อืม
อ่า
อ่าถ้าคุณถึงแล้ว8 วัน7 วันคุณไม่ต้องทำงานแล้ว
อ่าอ๋อนี่
เออ
แต่ถ้าคุณยังไม่ถึง
อ๋อนี่คือพูดถึงตัวเองใช่ไหมเนี่ย
<chuckles>
โอเคครับผม
อ่ะ
ผ่าน co-payment มาแล้วนี่ได้เบี้ยเยอะแล้วนี่
เออ เออ
สาธุหนูก็อยากขายออมทรัพย์
<laughs>
ตรงเนี้ย
ครับผมอ่า
อ่ะก็ ยังไม่ถึงเราก็ต้องมานั่งดูแล้วว่าเราขาดเท่าไหร่
ครับอ่าโอเค
อ่ะ แล้วเราเท่าไหร่เราก็อาจจะต้องซอยย่อยเลยว่าเราอะโฟกัส นึกออกไหมถ้าสมมตินะ
อ่า
หนูขาดคอมอยู่ตอนเนี้ยอ่ะสมมติหนูขาดคอมแค่20,000
ขาดรายได้เนอะส่วนของรายได้เนอะจะมีเท่านี้บาท
ขาดรายได้ขาดคอมมิชชั่นอยู่20,000หนูก็ต้องโฟกัสแล้วว่าแล้วหนูจะคุยกับใครให้ได้20,000บ้าง
ครับ ครับผม
อืม
เดี๋ยวผมปรับผมขอปรับคำถามนิดนึงนะได้คำถามเพิ่มนะครับผมเพื่อจะแกล้งพลอยเขานะครับผมโอเคไหม ก็ แล้วช่วงนี้อ่ะก็รู้แหละเรามีเป้าแล้วเราขาดที่เท่านี้วันนี้มาวันที่20กว่าแล้วนะครับเหลืออีกแน่ทั้งวันเราได้เท่านี้แล้วนะครับผมแล้วช่วงนี้อีก8วันเนี่ยมีตัวช่วยอะไรให้เขาบ้างอ่ะ
อา ก็จริงๆแล้วถ้าตัวช่วยตอนนี้นะ
ตัวช่วย
บริษัทเขาก็มีแคมเปญให้อย่าง Money Fit Firm ใช่เปล่า 25/20 อย่างเงี้ย บริษัทมีแคมเปญให้เบี้ย
อ่า
20,000 เนี่ย ลูกค้าได้ 500 ยังมีเหลือๆให้กับเรา ก็ต้องรีบกันหน่อยเออ
อ๋อ อ่า อ่าอ๋อหัวไวนะเนี่ยพี่ พลอยว่าไงครับผม
ถ้าเป็นสำหรับพลอยการวางแผนแบบ8วันสุดท้ายอะค่ะ ส่วนของพลอยเนี่ยก็จะเน้นให้ทีมงาน นัดลูกค้า เพราะว่าของพลอยเนี่ยอยู่ในสายของ telesales ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะ ให้โทรเนี่ยสักประมาณเต็มที่เลยที่ประมาณ5วัน 5วันเนี่ย
ครับ
จะได้นัดอยู่ที่ประมาณ3นัดใช่ไหมคะ ก็อยู่ที่ประมาณ5คน15คนเนี่ยเราก็ต้องมีการทำ
ครับ
firm หรือว่าต้องขอพบลูกค้า อันเนี้ยมันก็จะอยู่ที่อัตราส่วนเนาะตามสถิติเลยอะค่ะ ก็ประมาณ3ต่อ1 3ต่อ1อะ
ครับ
3ต่อ1เนี่ยเวลาที่เราเข้าไปปิดการขายจริงๆอะค่ะ มันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ2ถึง3เคส อันนี้คือเป็นเคสที่แบบ success เลยนะคะ
อ่าฮะ
ก็ของพลอยอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะให้น้องอะเน้นโทรเป็นลูกค้าใหม่ด้วยกับให้ใช้เครื่องมือการทำงานของเราอะค่ะ
ครับ
ตัว TL After อะ ในการเข้าไปเยี่ยมเยียนแล้วก็เข้าไปขายลูกค้าเก่าด้วยค่ะพี่ตา
ครับผม
อันเนี้ยพอเรา
แต่ผม
โฟกัสน้องแต่ละคน
อ่าฮะ
ก็ทำให้น้องอะได้ยอดด้วยและยิ่งเดือน
ครับผม
ติดปิดไตรมาสเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้น้องอะโฟกัสที่ mini MDRT นะคะ
ครับผม
ค่ะ
พูดซะ insight เลยเนี่ย ส่วนตัวนะหลังจากฟังของส้มโอแล้วเห็นหน้าส้มโอนะกับเห็นหน้าพี่ต่ายเนี่ยมันเหมือนมีเทคนิคอะไรลอยขึ้นมาวื้อขึ้นมาด้วยเนาะก็คือพี่ว่าตอนนี้ครับช่วงนี้ หลังจากวันที่19ใช่ไหมครับเรื่องของ co-payment ใช่ไหม ตอนนี้เราจะมีรายชื่อลูกค้าที่อยู่ใน co-payment นะครับที่ทำในช่วง co-payment เนี่ย19วันเนี้ยมีประมาณกี่รายครับ แต่ละคน ลูกค้าใหม่อ่ะที่เพิ่งทำ
อืม
co-payment อ่ะ
ค่ะ
ที่ตั้งแต่1 มีนาถึง19มีนานี้ใช่ไหม
ใช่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 ส้มโอมีกี่รายครับ
น่าจะประมาณ
โค้งสุดท้ายเนี่ย
เกือบ30
ว้าย
30 รายนะครับผม
สุดยอดอ่ะ
โอ้โห ปิดห้องเลยดีกว่าไป
เออ <laughs>
เอา
สุด
อันเนี้ยหนู
พลอยละพลอยละ ว่าไงโทษทีโทษทีส้มมาพูดต่อครับ
คืออย่างสมมุติอันนี้แชร์ได้เนาะ
แชร์ก็ได้ครับโต๊ะก็ได้ครับเก้าอี้ก็ได้ครับ
ก็ได้ก็อ่ะอย่างสมมุติอะอย่างตัวหนูอะเวลาหนูไปคุยอะถ้าเขาเปิดมาแบบเขาอยากได้ co-payment อะ หนูจะไม่ได้ขายแค่ประกันสุขภาพเสร็จจบแล้วกลับบ้านนะ
ใช่เนี่ยแหละเราจะบอกเพราะว่าเราจะมีข้อมูลในลูกค้าเลยได้คุยกับลูกค้า
พี่มีรายได้เท่าเนี้ยพี่ลดหย่อนผ่าน200,000 300,000หรือยังแล้วมันพอไหมพี่เสียภาษีอยู่ที่เท่าไหร่โหรายได้พี่เป็นล้านประกันสุขภาพ25,000ลดหย่อนไม่พอนะพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ถูกผมก็เลยคิดอยู่ว่าก็คือจากนี้ไปคุยกับส้มโอใช่ไหมครับคุยกับพี่ๆใช่ไหมพลอยด้วยก็คิดว่าเฮ้ยไอ้เนี่ย แล้วลูกค้าเก่าไอ้ลูกค้าที่เพิ่งทำเนี่ยเราก็ช่วงนี้เราจะได้คุยกับเขาถูกไหมครับ ไปตรวจสุขภาพหรือยังขอประวัติหรือยังอะไรหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับเราก็จะได้มีเขาเรียกไงวางแผนการเงินให้เขาได้เก็บเงินสำเร็จเพิ่มขึ้นด้วยนะครับในวัตถุประสงค์นอกจากเรื่องของประกันสุขภาพ
ใช่
ดีไหม
แล้วส่วนใหญ่พอคุยอะ30คนของหนูอะ ประมาณ20คนน่ะยังไม่เคยมีประกันเลยแต่รู้ว่าฉันต้องทำเพราะว่า
โอ้
payment แล้วก็รายได้ปีละล้านแต่ว่าไม่มีประกันสักเล่มไว้ลดหย่อน
โอ้ สุดยอด
อ่าฮะ
ใช่เนี่ยหนูถึงบอกว่า แล้วคน คือลูกค้าส่วนใหญ่ก็อายุเท่าๆหนูอะเนาะพอๆกันแบบ range อยู่แค่25
ครับ
ถึง 40อะไรอย่างเงี้ยที่30เคสที่เรา
ครับ
ขายมานะมันก็เลยทำให้เรารู้ว่าโหมันก็ยังมีตลาดอีกกว้างเนาะสำหรับคนที่ยังไม่มีประกันนะคะ
ครับ ก็สถิติก็คือคนไทยมีประกัน
ใช่
38% ใช่ไหม จำได้ไหม30 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
30กว่า
ใช่ใช่จำได้ว่า38นะประมาณนี้ครับมีใครจะเสริมอะไรไหมครับ เออ ว่า หมดประเด็นแล้ว โอเคนะก็คิดเหมือนกันว่าก็คือจากโคเปเมนนั่นแหละนะครับแต่จริงอยากถามส้มโอต่อนะไปหามายังไงตั้ง30เคสอะ
คือหนูอะ เวลาหนูขายอะค่ะอย่างที่บอกหนูอะจะขายแบบว่าหนูชอบไปเจอเขา เจอ
อ่าฮะ
หน้าถูกไหมแล้วสมมุติเวลาหนูไปต่อหน้าอะอย่างภาคหนูอะพี่ทีอะค่ะช่วงเนี้ยแกจะ
ถูก อ่าฮะ
คือพี่ทีจะน่ารักคือถ้าช่วงไหนที่ผลไม้มันออกเยอะๆอะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอะพี่ทีก็จะไปเหมาเป็นถุงเป็นถุงยกลัง
อ่าฮะ
แล้วหน้าที่เราก็คือเอาใส่ถุงแล้วก็ใส่ถุงไทยประกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็เดินลอดเขาเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เออ
อ๋อ
อืม
ค่ะมาหาพี่คนนี้ค่ะแล้วเขาก็จะแบบอุ้ยทำไมน้องเป็นตัวแทนแต่น้องแบบโอ้โซวีตลอดเลยได้ผลไม้ทุกปีเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เออเออ
อืม
เขาก็จะ
เออ
อ่าฮะ
บอกต่อบอกต่อกัน
อ่าฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นแบบสมมุติอะหนูเคยขายจากแบบ
อ๋อ
PA เล่มหนึ่งอะ แต่ไปเก็บเบี้ยเขาแบบทุกปี
เอคือประกันอุบัติเหตุเนาะครับผมอ่า
ทุกปีทุกปีจนแบบหัวหน้าเขาถามว่าน้องเนี่ยมาทำอะไร บ่อยๆเลยเดี๋ยวเอาปฏิทินมาเดี๋ยวมานู่นมานี่มานั่นทั้งๆที่ PA เบี้ยอยู่3,500เองพี่ ใช่
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายแบบอะพอไปถึงเขาก็แบบอะงั้นลองมาคุยซิ เพราะเขาคิดว่าถ้า
อืม
3,500เรายังดูแลขนาดเนี้ยแล้วถ้าเขาทำมากกว่า3,500เราก็น่าจะดูแลเขาไม่ทิ้งเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ใช่มันก็เป็นวิธีหนึ่งที่หนูได้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย บริษัทหนึ่งหนูก็ได้แบบ10เล่ม จากการเดินแล้วเอา
อืม
อืม
ของไทยประกันเดินไปเดินมาเนี่ยแหละค่ะ
สุดยอด
โอเค ไว้เดี๋ยวขอไปเอาผลไม้ที่พิธีเขาบ้างนะ
<laughs> แล้วเดินผ่านไปแถวนั้นแหละ
เดินไปเดินมาบ้างนะเนี่ย
นะพี่
อ่า อ่าพลอยครับมีอะไรเสริมไหม
ยังไม่มีค่ะ
<laughs>
แต่รอเทคนิคจาก
โอเค
ค่ะ
โอเคครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวงั้น เขาเรียกคำถามนี้ขอไปเท่านี้นะครับขอให้คนที่ฟังคำถามนี้นะครับช่วยคนอื่นเก็บเงินสำเร็จนะครับโอเคโอเคครับสวัสดีครับ